พระธรรมคำสอน หัวข้อ อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คือทางสู่ความสำเร็จ จะทำสิ่งใดจะทำการใดไม่ว่าทั้งทางโลกและทางธรรม ถ้าทำตามอิทธิบาทสี่นี้จะสำเร็จ อิทธิบาทสี่ประกอบด้วย ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา เป็นส่วนประกอบ ฉันทะคือความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไป ความรักความชอบในสิ่งที่ทำ ซึ่งแตกต่างจากตัณหาคือความอยาก ตัณหาคือความที่เราอยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนู้นสิ่งนี้ หรือเรียกว่าคาดหวังอยากจะได้ นั่นคือทางที่จะนำไปสู่ความทุกข์ แต่ฉันทะนี่คือความพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองจะทำเหตุให้เกิดขึ้น แล้วถึงจะส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ตัณหาเป็นผลลัพธ์ เราต้องการผลเราอยากได้ผล แต่ฉันทะนี่เป็นเหตุ แล้วเป็นเหตุที่เกิดจากความพึงพอใจ ความพึงพอใจจะนำมาซึ่งปิติและความสุขได้ ทำด้วยความรัก ทำด้วยความชอบ แล้วฉันทะเนี่ยเกิดจากความรักความชอบเป็นเหตุอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิดฉันทะได้คือ เราจะทำสิ่งใดถ้าเราเห็นความสำคัญของสิ่งนั้น เราจะเกิดความชอบในสิ่งนั้นได้ อย่างเช่นถ้าเราจะฝึกภาษาอังกฤษ เราเห็นว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดเราจะเรียนภาษาอังกฤษได้ดี เราก็เห็นว่าภาษาอังกฤษสำคัญต่อชีวิตของเรา เราก็จะสนใจ พอสนใจเราก็จะชอบภาษาอังกฤษไปได้มากขึ้นทีละนิดทีละนิด แต่จะได้มากได้น้อย ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของเรา แล้วในขั้นต่อมาก็คือวิริยะ องค์ประกอบที่สองคือวิริยะนะครับ วิริยะคือความเพียร ความเพียรในสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไป ความเพียร ความขยันหมั่นเพียร การทำสิ่งใดแล้ว ทำต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ไม่ละทิ้ง ไม่ใช่วันนี้ทำพรุ่งนี้หยุด วันนี้หยุด พรุ่งนี้ทำ ทำก็ทำให้สม่ำเสมอ ทำให้เป็นทุกๆวัน ไม่ว่าจะทำสิ่งใดแล้วถ้าทำด้วยความเพียร ทำอย่างต่อเนื่อง แล้วในสิ่งที่ทำด้วยความเพียรหรือทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย จะต้องเป็นสิ่งที่ได้ได้พิจารณามาระดับหนึ่งแล้ว อย่างเขาใช้คำว่าความเพียรชอบ คือสิ่งใดควรทำก็ให้ทำมากขึ้น สิ่งใดไม่ควรทำ หรือสิ่งใดควรละเว้น ก็ให้เอาออกไป พิจารณาว่าสิ่งนั้นเนี่ย อะไรควรอะไรไม่ควร แล้วก็ขยันหมั่นเพียรทำให้ไปทำไปได้เรื่อยๆ แล้วจะเกิดผลสำเร็จนะครับ แต่ยังไม่พอต้องมีองค์ประกอบข้อที่สามคือจิตตะ จิตตะคือความคิดจิตใจฝักใฝ่ในสิ่งที่ตัวเราได้ทำ คือพูดง่ายๆว่าสนใจ ไม่ใช่มือทำกายทำขยันทำไปเรื่อยๆแต่ไม่ได้ไตร่ตรองไม่ไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้สนใจเลยหรือไม่ได้สังเกตอะไรเลยอะไรเงี้ย ก็คือจิตใจสนใจในสิ่งที่ตัวเองทำด้วย ไม่ใช่กายทำทำไปแต่ใจไม่สนใจเลย อันนี้ก็เรียกว่ามาทั้งกายและมาทั้งใจด้วย นะครับฉันทะเป็นเหตุก่อน แล้วก็ มีความขยันหมั่นเพียรนะครับแล้วก็ จิตใจก็ฝักใฝ่ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำด้วยไม่ใช่ทำไปก็นึกถึงแต่สิ่งอย่างอื่นไม่ใช่นะครับต้องเอาใจมามันจะได้เกิดเป็นสมาธิด้วยนะครับ ต่อมาองค์ประกอบข้อที่สี่คือ วิมังสา วิมังสาคือ ความไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผล ในการที่เราจะทำสิ่งสิ่งใดสิ่งสิ่งต่างๆที่จะให้เกิดความสำเร็จเนี่ย พอทำแล้วเนี่ย ก็มาดูว่าพอทำแล้วเกิดผลยังไงบ้างแล้วพอเกิดผลอย่างนี้แล้วเนี่ยขณะที่ทำเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเราต้องสังเกตอะไรต้องมีเทคนิคอะไรมีวิธีอะไรในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะพัฒนาให้เกิดความสำเร็จ ไม่ใช่ก็ทำทำซ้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 ำไปโดยไม่รู้เลยว่า อันนี้มันถูกอันนี้มันผิดมันต้องไตร่ตรองหรือมันต้องกรองมาตั้งแต่ตอนต้นเพราะฉะนั้นองค์ประกอบทั้งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยมันจะหมุนทวนกันไปทวนกันไปทวนกันไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าทำฉันทะเสร็จแล้วต่อไปไม่ต้องสนใจละไม่ต้องรักใคร่ละแล้วก็วิริยะเสร็จแล้วก็ มันไม่ใช่ว่าทำเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง สอง สามแต่ว่าในทุกๆขั้นตอนจะต้องมีทั้งฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยรวมเป็นหนึ่ง แล้วลงมือทำแล้วก็ต้องขยันทำต่อๆไปต้องมีจิตใจฝักใฝ่แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบ วิเคราะห์วิจารณ์หรือเรียกว่าไตร่ตรองหรือหาเหตุหาผลดูซิว่าจะพัฒนาให้มันดีกว่านี้ได้ยังไง แล้ว อย่างไรก็ตามถ้าไม่ละทิ้ง สำเร็จแน่นอนครับผม วันนี้ก็ขอพูดในเรื่องเกี่ยวกับอิทธิบาทสี่นะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับสวัสดีครับ